อันนี้ก็เป็นตึกที่ลงขายไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใกล้แหล่งความเจริญแค่ไหน ไป ขับออกจาก บริเวณหน้าตึกออกไปนี่ก็ติดกับถนนสายเอเชียแล้วนะครับไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไป มีร้านทองมีคลินิก มีเซเว่น มีตลาดนัดนะ ของกินหาง่ายมากเลย ขับออกไปนิดเดียวเอง ใกล้กับโครงการหมู่บ้านต่างๆหลายหลายโครงการนะ ถือว่าเป็นแหล่งชุมชน นี่ตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นถนนสายเอเชียแล้วครับ ด้านหน้านี้จะเป็นถนนสายเอเชียนะครับ เราเลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็จะเจอกับบิ๊กซีและห้างบิ๊กซีอยุธยาแล้ว นี่นะ ห้างบิ๊กซีอยุธยา นะครับ ขับออกมานี่ยังไม่ถึงนาทีเลยนะ ยังใกล้แหล่งชุมชนแหล่งตลาด ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก มากมายครับรวมทั้งโครงการหมู่บ้านที่จะเกิดขึ้นอีกหลายๆโครงการ ขับมาแป๊บเดียวก็ถึง เซ็นทรัล นะครับใกล้เซ็นทรัลใกล้ศูนย์ราชการ จังหวัดอยุธยาเลยไปก็จะเป็น โลตัสอยุธยาพาร์ค เนี่ยครับเดินทางสะดวกสบายนะครับ สุดยอด สนใจเดี๋ยวทักแชททัก มาในลิงก์ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ